เดือดแน่ๆที่มิซาโน่อัศวินปีศาจครับอย่างฟาบิโอ ควาตาโรครับนับว่าห่างหายจากการคว้าชัยชนะในอันดับที่ 1 ไปก็หลายสนามแล้วนะครับและกับการแข่งขันนะครับในสุดสัปดาห์นี้ที่มิซาโน่นะครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นก็ได้ออกมาส่งสัญญาณเตือนแล้วนะครับกับการแข่งขันในชั้นพรีเมียร์คลาสในรายการ MotoGP โดยฟาบิโอ ควาตาโรนั้นก็ออกมาย้ำนะครับว่าชัยชนะกับการแข่งขันที่มิซาโน่ในสุดสัปดาห์นี้นะครับมันจะต้องตกเป็นของฟาบิโอ ควาตาโรอย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฟาบิโอ ควาตาโรเปิดเผยนะครับว่ามีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีเลยนะครับกับการ training ตัวเองเพื่อที่จะให้สภาพร่างกายนั้นสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลานะครับและตลอดการแข่งขันนะครับในฤดูกาล 2022 นี้มันก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าฟาบิโอ ควาตาโรนั้นก็ไม่ได้มีดีแค่ปากอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอันดับคะแนนของฟาบิโอ ควาตาโรนะครับในตารางคะแนนสะสมนั้นก็ยังยืน1อยู่นะครับอยู่ในอันดับที่ 1 และแน่นอนครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นก็ยังเน้นย้ำนะครับว่ามันก็คงจะยังต้องเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับจนจบฤดูกาลและฟาบิโอ ควาตาโรนะครับก็มั่นใจและตั้งสมาธินะครับกับการที่จะป้องกันแชมป์โลกนะครับในสมัยที่ 2 ให้กับยามาฮ่าให้ได้นะครับและฟาบิโอ ควาตาโรนั้นก็ยังเปิดเผยนะครับว่าสนามที่ยากนะครับในฤดูกาลนี้นั้นก็ได้ถูกตัดออกไปแล้ว 1 สนามนั้นก็คือสนามที่เรดบูลริงนะครับหรือว่าที่ออสเตรียนั่นเองนะครับและถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นสนามที่ยากนะเพราะว่าออสเตรียนั้นมันมีทางตรงที่ยาวนะครับและหนึ่งใน character แบบนี้นะครับที่มันใกล้เคียงกันกับที่เรดบูลริงนั้นก็คือที่สนามบุรีรัมย์บ้านเรานั่นเองนะครับก็ถือว่า character ของสนามนั้นมันไม่เข้าทางรถของ Yamaha อย่าง M1 นะครับแต่ถ้าหากว่ามองจากผลงานก็ใช่ว่า M1 ของ Yamaha นั้นจะไม่สามารถทำผลงานได้เลยนะครับอย่างในหลายปีก่อนครับที่ฟาบิโอนั้นอยู่ในทีมรองของ Yamaha ก็ยังสามารถต่อสู้กับมาร์ค มาร์เกซจนเกือบจะคว้าชัยชนะได้เลยนะครับในสนามที่มีทางตรงยาวอย่างในบุรีรัมย์นะครับนอกจากนี้นะครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าการแข่งขันใน race ล่าสุดอย่างที่ออสเตรียนั้นมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆนะครับและยากลำบากจริงๆแต่สุดท้ายแล้วผลการแข่งขันนั้นก็ออกมาในอันดับที่ 2 ถือว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมากๆและอันดับในตารางคะแนนสะสมนั้นผมก็ยังสามารถยืน1ได้อยู่และทีมช่างของผมก็สามารถตัดสนามแข่งที่ขึ้นชื่อว่ายากกับ M1 นั้นออกไปได้1สนามผมรู้สึกดีและมีความสุขมากๆที่จะลงทำการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ที่มิซาโน่ผมมีความทรงจำที่ดีในปีที่แล้วที่สนามมิซาโน่แห่งนี้นั่นก็คือฟาบิโอนั้นสามารถคว้าแชมป์โลกได้นะครับที่มิซาโน่ในปีที่แล้วการแข่งขันในรายการ MotoGP ณตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูกาล 2022 และมันมีความยากอยู่เสมอเพราะว่าผมนั้นยังจะต้องตั้งสมาธิอยู่กับการคว้าผลงานที่ดีที่สุดและการคว้าแชมป์โลกในสมัยที่ 2 ของผมให้กับยามาฮ่าอาทิตย์ที่ผ่านมาผมนั้น training ตัวเองอย่างหนักโดยที่ไม่หยุดเลยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อผมนั้นก็ให้มั่นใจกับตัวเองว่าผมนั้นอยู่กับความสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดผมก็รู้ดีเหมือนกันว่าทีมงานนั้นก็ทำงานหนักเหมือนกัน และผมก็มั่นใจว่าชัยชนะที่มิซาโน่ในสุดสัปดาห์นี้มันจะต้องเป็นของผม เรียกว่าเป็นการทุ่มเทอย่างเต็มร้อยเลยนะครับสำหรับฟาบิโอ ควาตโรที่จะป้องกันแชมป์โลกในสมัยที่2นะครับแล้วก็จะคว้าแชมป์โลกอีก1สมัยนะครับให้กับทางยามาฮ่าและถ้าฟาบิโอนั้นสามารถคว้าชัยชนะในสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับประตูของดูคตินะครับกับความหวังอย่างฟรานเชสโก บัญญานั้นก็ต้องแง้มประตูปิดเรื่อยๆนะครับลดช่องว่างสู่การเปิดประตูไปเป็นแชมป์โลกนะครับของดูคติในสมัยที่2ของฤดูกาล 2022 แล้วก็ต้องโยกไปอยู่กับความหวังในซีซั่น 2023 แล้วนะครับกับฝีมือของฟรานเชสโก บัญญาหรือจะเป็นเอเนีย บาสตินินีนะครับหรือ The Beast นะครับและอเล็กเชสปาโกโรนะครับดาวบิดของเอพิเลียนั้นก็ต้องเรียกว่ายังพอมีความหวังอยู่นะครับกับการเป็นนักบิดนะครับที่มีช่องว่างในคะแนนสะสมนั้นใกล้ฟาบิโอที่สุดแล้วแล้วก็พอจะมีความหวังกับการลุ้นแชมป์โลกให้กับเอพิเลียนะครับครับถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นชมคลิปมาจนถึงท้ายตรงนี้แล้วนะครับผมอยากจะรบกวนเพื่อนๆครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ YouTube ของผมนั้นถูกปิดกั้นการมองเห็นอยู่นะครับแล้วก็ยอดวิวนั้นลดลงอย่างฮวบฮาบเลยนะครับผมก็อยากจะรบกวนเพื่อนๆกันนิดหนึ่งนะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ